สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Yamachiro FurryDog ในเกม Minecraft 1.18.2 อีกแล้ว ใน part ที่ 13 กันแล้วท่านผู้ชม วันนี้ ในความเป็นจริงเนี่ย ที่ยามะหายไปเนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะว่ายามะขี้เกียจหรือว่าอะไรนะ ติดงานท่านผู้ชม ติดงานแล้วก็อีกอย่างงานวิทยาลัยเริ่มถาโถมเข้ามาเนาะช่วงปลายเทอมใกล้จะสอบปิดเทอมเนี่ยสอบ midterm แล้วท่านผู้ชม แล้วเรายิ่งปีสุดท้ายด้วยเนาะใกล้จะจบ โอ้โหท่านผู้ชม งานถาโถมขึ้นมาอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวเชียว ขยันสั่งกันเลยเกินครูบาอาจารย์ แต่ว่าก็สะดุดล้มรอดกันมาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะท่านผู้ชมนะดังนั้นเนี่ยเราก็มาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าเนาะเราอย่าไปเครียดกับเรื่องเรียนเลย เรา มาผ่อนคลายสมองในการเล่นเกมพักอะไรนิดๆหน่อยๆ ส่วนเรื่องของ เกมอื่นๆ หรือว่า mod ผีหรืออะไรเงี้ยอย่างมากก็อาจจะต้อง อาจ จะขยายเวลาไปนิดนึงเนาะอาจจะยังไม่ได้ทำเร็วๆนี้ แต่ว่า จะทำแน่นอนไม่เบี้ยวหรอก แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะเพราะว่า เราต้องค่อยๆ ขยับขยาย ค่อยๆปรับปรุงพื้นที่กันไปเนาะเพราะว่า เราจะทำรวดเดียวหมดภายในทีเดียวเลยก็ไม่ได้มันก็ไม่ไหวเนาะ นั้นเนี่ยการที่เราค่อยๆทำไปทีละ นิดทีละหน่อย ทีละไม้ทีละมือเงี้ยมันก็ ไปได้อย่างดีเนาะ เราก็จะค่อยๆขยายออกเนาะขยายออกด้านข้างทางนู้น อาจจะถมดินถมน้ำถมอะไรเพิ่มเติมก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่า หมู่บ้านเราก็จะได้สงบสุขสักทีเนาะ รู้สึก part นี้มี pillager ด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ระวัง pillager บุกหมู่บ้าน พยายามอย่าติด bad omen เนาะพยายามอย่าไป ไล่หวดกับพวกที่ว่ามันเป็นศัตรูกับเราเนาะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย เรารบได้ไหมเราก็ ถ้าจะสู้มันก็ยังไม่ค่อยไหว แต่ถ้าเราแบบ พร้อมกว่านี้สักหน่อยก็อาจจะไหวเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เรายังไม่ไหวก็ ค่อยๆทีละนิดทีละน้อยไปก่อนเนาะไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่งมาก ค่อยๆขยับขยายหมู่บ้านเราเพราะว่า อย่าลืมทุกคนว่า ถ้าเรา เล่นกับไฟเนี่ยยังไงก็ ลำบากเนาะเล่นกับไฟยังไงก็ลำบาก เพราะนั้นแหละเราค่อยๆทำไปทีละนิดทีละน้อย ค่อยๆเสริมสร้างที่เรามี พอไปรอดก่อนเนาะ เพราะว่าถามว่ามอนดุไหมมอนนี้ไป part ในส่วนของ เวอร์ชันนี้เนาะมันก็ไม่ค่อยได้ดุมากเหมือน ยุคใหม่ๆเนาะมันก็ยังพอแบบ อะไรต่างๆเนี้ยเราก็พอใช้เทคนิคชั้นเชิงได้บ้างแต่ว่า ด้วยความที่ยามาเป็นพวกเล่นสายแนว safety เกินอ่ะมันก็เลยแบบอาจจะไปช้ามันมองว่าเอ้ยอันนู้นดูช้าจังนี่ดูช้าจังแล้วก็ในคลิปวิดีโอเก่าๆเนาะ น่าจะ part ที่12ถ้ายามาจะไม่ผิด ก็มีคนทักมาขอในเรื่องของการทำฟาร์ม อัตโนมัติเนาะฟาร์มข้าวอัตโนมัติ ซึ่ง เดี๋ยวมาทำให้เนาะเพราะว่า บางที ไม่มีเวลาในการจับอะไรมามากเนาะก็พยายามเห็นละพยายามมอง ว่าท่านผู้ชมขอ เราก็ต้องหาเวลาว่างในการทำคลิปเพราะยามาจะทำเป็นคลิปรีลส์หรืออาจจะไปทำคลิปสั้นๆเนาะ ในการสอนเพราะว่า บางที ถ้าเราเล่นเกมไปแล้วเราทำเนี้ยมันจะใช้เวลานานเนาะ นั้นเนี่ยเราไปหาคลิปในส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรอะ Creative Mode เนาะ Creative Mode ในการสอนทำแล้วกันในเวอร์ชันนั้นๆเนาะ มันจะได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ว่าสำหรับยามะเนี่ยยามะมองว่าทุกคนก็น่าจะค่อนข้างที่จะ รับทราบอยู่แล้วเนาะว่าการทำฟาร์มต่างๆเนี่ย มันเป็นยังไงเพราะว่า ค่อนข้างที่จะมียูทูบเบอร์เนี่ยทำกันเยอะ นะยูทูบเบอร์เนี่ยท่านอื่นๆทำกันเยอะ เพราะยามะเนี่ยในความจริงก็ไม่อยากสอนจระเข้ให้ว่ายน้ำหรอกก็คือ ไม่ได้อยากจะอวดรู้อะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่า ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูจริงๆอยากจะนี่จริงๆยามะก็ จะพยายามทำคลิปวิดีโอที่สอนทุกคนได้เนาะเพราะว่าบางทีบางท่านรู้อยู่แล้วเนาะผู้ชมบางคนรู้อยู่แล้วแต่แบบอาจจะมาลองภูมิอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ เรามาก็ต้องค่อนข้าง save ตัวหน่อยเนาะ แต่ขอให้ทุกคนเข้าใจทุกคนไม่มีผิดไม่มีถูกของเหล่านี้ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะอย่างนั้น ก็ ถ้ายามาทำคลิป อธิบายไปแล้วถ้าทุกคน รู้สึกไม่โอเคก็สามารถเดี๋ยวยามาจะแนะนำช่องที่ ไป ให้ท่านผู้ชมดูได้เนาะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ ทิ้งคลิปไว้ใต้ description เนาะเพราะว่า บางทีไปเอาจากใครมาเงี้ยยามาก็ต้องให้เครดิตด้วยเนาะเพราะว่า มันจะเป็นการเสียมารยาทเนาะที่เราไป ดูวิธีของเขามาแล้วก็เอามาใช้แต่ว่าเราไม่ให้เครดิตเขา นั่นเนี่ยเดี๋ยวยามาจะดูให้ละกันเนาะถ้าท่านผู้ชมอยากจะ ลองใช้จริงๆอะเนาะแต่ว่า เดี๋ยวยามาจะทำให้ละกัน เดี๋ยวช่วงนี้เราก็มาพัฒนา บ้านเมืองของเราเนาะ เพราะว่า ช่วงกำลังเริ่มต้น ช่วงกำลังเริ่มต้นใหม่ๆ ใช้แรงกว่าเดิม พยายามจะ ดูว่า เราจะทำอะไรต่อเนาะ เพราะว่า บางทีการทำคลิปอย่างเดียว คลิป เนื้อเรื่องเกมเกมเดียวเงี้ย มันก็ หัวมันก็จะตันๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรต่อเนาะ เพราะว่าบางทีเราเน้นสายเรื่อยๆมากๆ มันก็นี่แหละ หัวก็จะตันๆ ไม่ค่อยอยากทำอะไรเยอะ แต่ถามว่ามีไหม แผนนะ มี แต่บางทีตัน เกิดอาการแบงก์กระทันหัน เนาะ แต่ทุกคนก็สามารถมาร่วม modify ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะไปนานนี่ตรงนี้ท่านผู้ชม ปรับปรุงพื้นที่ นานอย่างเดียวเลย คือปรับปรุงพื้นที่ ในการเพื่อ เริ่มก่อร่างสร้างฟาร์ม เริ่มอะไรทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่า มัน ต้องค่อยๆเริ่มต้นนะเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ turn pro หรือเก่งอะไรขนาดนั้นนะเนาะ แต่ส่วนใหญ่ถามว่าที่เราเห็นกันคร่าวๆที่เราเห็นกันบ่อยๆเนี่ยในส่วนของฟาร์มต่างๆเนี่ยก็มีนะ ก็มีอยู่แต่เริ่มนะ เขาก็มีตั้งแต่เริ่มเนาะ เดี๋ยว ยามะจะลองเช็คดูนะว่า จะมีแบบวิธีไหนบ้างเนาะ เพราะว่า ต้องใช้ redstone บางทีก็ใช้ dispenser ใช้ dropper บางทีก็ใช้ พวก pressure plate หรืออะไรต่างๆเนาะ แป้นเหยียบอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้หลายอย่าง บางทีเราก็ต้อง ไป ค้นๆหน่อยเนาะ เพราะว่า ยามะเนี่ยเล่นมานานก็จริงเนาะ แต่ว่า ไม่ได้สายแบบการวางอะไรพวกแนวนี้เลยเนาะ การเล่น redstone อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาจะมีสายเนาะ สายเล่น redstone สายอะไรปกติ แต่ยามะเนี่ยไม่ได้สายเล่น redstone เลย ยามะนี่สายแบบ เล่นธรรมดาเอาชีวิตรอดให้เหลือกินได้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เพราะมันจะไปตันอยู่แค่นั้นทุกคน เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ที่ยามะเข้าไปเล่นเนี่ย ต้องเติมเงิน ใช่ คือแบบต้องเติมเงินเท่านั้นนะ จะเก่งไม่เก่งอยู่ที่การเติมเงินเงี้ย ยามะก็เลยแบบ เล่นไม่ค่อยได้นานหรอก เล่นแป๊บๆก็ออกละ ออกจากเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่า ไม่ได้เก่งด้วยฝีมือ เก่งด้วยเติมเงิน ไม่ได้ไปตีบอส ไม่ได้ไปตบมอน ไม่ผ่านการตายหลายครั้งนู่นนี่นั่น ก็เลยทำให้แบบยามะรู้สึกว่า มันไม่ค่อยน่าเล่น เล่นแป๊บๆก็เบื่อ ดังนั้นพวกความรู้เกี่ยวกับ redstone พวกอะไรเงี้ยก็จะยังไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าจะให้ยามะแนะนำจริงๆในการ ดูหรืออะไรต่างๆเนาะ ก็สามารถไปติดตามช่องพี่เทคเกิล 1826 นะเขาก็จะ สาย World Edit สาย redstone สายอะไรเนี่ยโดยเฉพาะเนาะ ถ้าทุกคนรู้จักเนาะ แต่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วล่ะพี่ไทเกิล4826เนาะเพราะว่า เขาเป็น ยูทูบเบอร์สาย Minecraft ที่ค่อนข้างที่จะดังตั้งแต่อดีตเลยนะตั้งแต่ยามะสมัยเด็กๆเลย จนทุกวันนี้ยามะโตจนไม่รู้จะโตยังไงแล้วเนาะ ก็ เขาก็ยังดังอยู่นะก็ยังดังอยู่ในจนถึงปัจจุบัน ก็ได้รับความนิยมชมชอบทั้งเด็กบ้างทั้งผู้ใหญ่ด้วย ก็เลย จะค่อนข้างแนะนำเนาะ สามารถไปดูพี่แท็กเกอร์ได้ ถ้าท่านผู้ชมต้องการเนาะยามะไม่ค่อยได้ว่าอะไรหรอก ว่ายามะใจดี ยามะใจดีอยากทุกคน ได้ดู ช่องดีๆมีคุณภาพเนาะ สนุกนะไปดูช่องพี่แท็กสนุกบอกเลย ยามะก็ชอบดูตั้งแต่สมัยเก่าๆตั้งแต่ รีวิวเซิร์ฟเวอร์ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์นู้นไปเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ยามะก็ตามไปตลอด ตามไปดูตามไป ให้กำลังใจวิ่งไปขอแค่ได้เห็นเขาได้ถ่ายรูปมุมหลบหลบมุมมุมเนาะ ก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ยเนาะแบบโอ้โห สมัยตอนนั้นนี่นึกถึงมากเลย พอมานั่งเล่นเกมอย่างนี้แล้วนึกถึงสมัยอดีต นึกถึงเรื่องเล่าเด็กๆย้อนวันวานวัยเด็กเนาะ อย่าว่าจะเป็นสายธรรมดาเนาะการพูดเนี่ยจะ บางทีอาจจะหลุดพูดแบบ คำหยาบบ้างอะไรบ้างเนาะแต่ว่า ในความเป็นจริงเนี่ยยามะไม่ได้ต้องการที่จะพูดอะไรแบบประมาณนั้นเนาะ ส่วนใหญ่คือพูดจนชินจนติดปากไปก็เลย อาจจะมีหลุดบ้างเนาะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะดำเนินต่อไปท่านผู้ชม ในคลิปยามะเนี่ยทุกคลิปเนาะสามารถไปคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันได้เนาะ สามารถไปร่วมพูดคุยกันได้ยัง เป็นยังไงบ้างอยากให้ทำอย่างโน้นอยากให้ทำอย่างนี้เนาะ สามารถไปพูดคุยปราศัยกันได้ ในช่องชุมชนยามะก็จะเอาไว้ ชี้แจงเนาะว่าวันนี้หายไปไหนคลิปลงหรือเปล่าอะไรต่างๆเนาะบางทีลงเร็วบ้างลงช้าบ้าง ก็จะโพสต์ตรงนั้นเนาะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะให้ยามะทำอะไรเพิ่มเติมอย่างท่านอะไรก็สักคนนี่แหละนะ เนี่ยท่านอะไรสักคนนี่แหละที่ว่ามาพิมพ์ ในคลิปวิดีโอยามะว่าขอให้ทำฟาร์มข้าวอัตโนมัติเนี่ยหรือทำฟาร์มอัตโนมัติในเวอร์ชัน Java เนี่ย ยามะจะทำให้เนาะแต่จะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวจะได้อ้างอิงได้ด้วยเนาะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้คิดค้นเองเนี่ยเราไป adapt จากคนอื่นมาหรือบางที อาจจะไปเปลี่ยนแปลงหรือไปดูของเขามาเงี้ยเราก็ต้องให้เครดิตเขา เนาะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวยามะหาให้เราจะทำให้ดู เนาะว่าเวอร์ชันเนี้ยใช้ได้ผลไหมอะไรยังไง เพราะบางทีท่านผู้ชมอาจจะมีเวลาเล่นแต่ไม่มีเวลาหาเนาะบางทีหาแล้วลองทำแล้วแต่ลองไม่ได้บางทีไม่ติดอะไรเงี้ยเนาะก็จะได้รู้กันว่า ต้องทำแบบไหนเนาะ แต่ถามว่าที่ค้นในหัวยามะมีไหม ก็พอมีนิดๆหน่อยๆเนาะคือจำได้บ้างไม่ได้บ้างเพราะว่า ไม่ได้ใช้นานเนาะ บางทีก็เป็นฟาร์มธรรมดา ฟาร์มกี้กี้ธรรมดาเลยนะ ไม่ได้ ใหญ่โตหรูหราหมาเห่าอะไรขนาดนั้นเนาะ อาจจะเป็นฟาร์มธรรมดาธรรมดาหน่อยๆช่วงนี้ยามะก็ไม่ได้หายป่วยนะท่านผู้ชมเสียงยังขึ้นจมูกอยู่ บางทีบางคนนี่มองหน้ายามะเนี่ยถ้าอยู่ในวิไลเนี่ยมองหน้ายามะเลยว่าเป็นโควิดหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเงี้ย เพราะว่าเสียงขึ้นจมูก เขาก็กลัวว่าจะเป็นโควิดแต่สำหรับยามะเนี่ยคือ แค่ ภูมิแพ้นิดหน่อยเนาะไม่ได้ อะไรมากก็จะ ฟึดฟัดฟึดฟัดตลอดเนาะ เดี๋ยวจามบ้างเดี๋ยว คันจมูกคัดจมูกบ้างอะไรเงี้ย วันนี้เราก็มาถางพื้นที่เนาะเพิ่มเติมกัน จะทำให้รู้ไงว่ายามะในถางเขาจริงๆนะ เล่นต่อเนื่อง ตัดคลิปคือตัดคลิปเพิ่มคลิปก็คือเพิ่มคลิปเนาะ เราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์มในหมู่บ้านเนาะ แล้วเดี๋ยวให้ NPC เนี่ยมาคอย ทำฟาร์มข้าวให้เรา เราก็มีหน้าที่แค่เก็บอย่างเดียวเนาะ เก็บข้าวเอาไว้ครับ เอาไว้ทำอะไรนู่นนี่นั่นต่างๆแต่มันก็ค่อนข้างแหลกเนาะมันอาจจะค่อนข้างแหลกหน่อย ถ้า ว่างๆก็ไปดูได้หลายช่องได้นะครับทุกคน หลายๆช่องเขาก็ทำคลิปวิดีโอกันสนุกๆเนาะส่วนยามะเนี่ยจะเป็นเน้นสายแบบ ท่านผู้ชมสามารถนั่งกินข้าวได้เนาะ นั่งกินข้าวไปด้วยดูไปด้วยได้ ก็คือแนวชิลๆสบายๆไม่ซีเรียสไม่เครียดอะไรมาก นั่งเล่นนั่งคุยนั่งพูดหยอกล้อกันเนาะสำหรับยามะก็จะอารมณ์ประมาณนั้น ไม่เกินไปกว่านั้นเนาะ เน้นพูดคุยหัวเราะเฮฮา ในความจริงนี้ถ้าเล่นมุกได้นี่เล่นมาแล้วนะ เพราะว่าบางที ท่านผู้ชมจะได้ มีอะไร สนุกๆเนาะมีความสุขสันต์เฮฮาหน่อย เดี๋ยวมันจะแข็งๆเรียบๆแบบนี้มัน จะหมดท้อกำลังใจเอาเนาะท่านผู้ชมนั่งดูไปนานๆก็ท้อไป ดูไปท้อไปเนาะ ช่วงนี้ยามาก็เข้าวิทยาลัยเนาะดังนั้นเนี่ย ก็เวลาในการตัดต่อคลิปหรืออะไรเงี้ยก็ มีน้อยถอยลงเป็นปกติเนาะ ไม่ได้เยอะเหมือน ช่วงแรกๆที่ว่า เริ่มต้นเล่นแล้วก็ลง YouTube ใหม่ๆ แต่ถามว่ายามาสู้ไหมสู้นะ อยากจะทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยทุกๆวันเลยด้วยซ้ำใจนะเนาะ แต่ก็ยามาก็มองว่าเอาเท่าที่ไหวเอาที่จะทำได้แล้วกัน เพราะว่าถ้าทำเยอะเกินไปบางทีไม่มีแรง แรงกายไม่มีแรงใจก็หมดอะไรเงี้ยเนาะ ท่านผู้ชมก็ เข้ามาดูน้อยติดตามกดไลค์กดถูกใจก็น้อยเงี้ยเนาะแต่ถามว่าจะมาทำต่อไหมก็ทำต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ยามาชอบเนาะ สิ่งที่ยามาทำเนี่ยคือสิ่งที่ยามาชอบ ไม่ใช่ว่าจะทำเป็นรายได้หลักหรือจะเป็นอะไรแต่ว่าเป็นการทำในสิ่งที่ตัวเองชอบและลงมือทำให้ถึงที่สุดก็พอ ส่วนที่เหลือก็ปล่อยให้เป็น ระยะเวลาเนาะหนทางพิสูจน์ม้าระยะเวลาพิสูจน์คน ดังนั้นเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเป็นพอเนาะ ระยะเวลาคือคำตอบทุกอย่าง เราขอแค่ทำในสิ่งที่เราฝันนะครับท่านผู้ชม บางทีอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองว่าดูเล็กน้อยแต่อย่าลืมครับแค่เราได้ทำเราก็มีความสุขถูกไหมท่านผู้ชม ก็เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยพอเราได้ทำสิ่งที่เราฝันสิ่งที่เราต้องการปุ๊บเนี่ย เราจะมีความสุขไปกับเขา แล้วเราก็จะมีกำลังจิตกำลังใจเนี่ยไปทำอย่างอื่นต่อ ที่ใหญ่กว่านั้นได้ ทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งกว่านี้ได้ กำลังใจเพียงเล็กน้อยเนี่ยโหยท่านผู้ชม สามารถยกโม่หินได้เลยนะกำลังใจเพียงเล็กน้อยเนี่ย เพราะว่า พอมีกำลังใจปุ๊บแรงกายก็เกิด พอแรงกายแรงใจเกิดปุ๊บมันก็สิ่งที่เราทำไว้ก็จะประสบผลครับ เพราะเรามีกำลังใจ ถ้ากำลังใจหายนี่คุณลองดูได้เลยครับ กำลังใจหดหายนี่ทำอะไรก็รู้สึกดิ่งๆไปหมดเลยท่านผู้ชม เพราะนั้นกำลังใจเนี่ยต้องควรอยู่กับตัวเราเสมอ เนาะดังนั้นเนี่ย ยามาก็ให้กำลังใจทุกๆคนที่ อยากจะสร้างความฝันอยากจะเริ่มความฝันของตัวเองเนาะ ยังไงก็ มาสานฝันของตัวเองกันให้ได้ สู้ๆสู้เข้าไว้ สู้เข้าไว้เราไปด้วยกันเนาะ มา อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชม มากดไลค์มากดถูกใจ สักนิดนึงก็ยังดีเนาะให้กำลังใจยามะ จะชอบหรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้ปรับปรุงเพิ่มเติมอะไรตรงไหนเนาะ ถึงจะให้ติชมได้ก็จริงแต่ขออย่างเดียวคืออย่าด่ากันก็พอเนาะ เพราะว่า จะได้เป็น การจรรโลงใจกับผู้ทำด้วยเนาะ ถึง จะทำเพื่อ ท่านผู้ชมทุกคนก็จริงแต่ว่าการได้กำลังใจเพียงเล็กน้อยเนาะก็ เป็น ทางสว่างทางจิตใจอย่างหนึ่งเลยเนาะ ดูดิท่านผู้ชมคุยกันตั้งนานอ่ะเพิ่งได้แค่ครึ่งเขาเองอ่ะ เราจะค่อยๆโละออกเนาะค่อยๆโละออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วตรงเนี้ยก็จะค่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะอะไรถึงทำแบบนี้เพราะหนึ่งคือถ้าสมมุติว่าเรา เอาพวก Pillager มาเนาะ เราติดสถานะ Bad Omen มาเนี่ยพอเราเอา Pillager <laughs> มาเนี่ย Pillager มาเนี่ยก็จะทำให้ พวกเนี้ยปลอดภัยเนาะ เราสามารถสู้กับพวกนี้ได้ พวกมอนได้เนาะถ้าเกิด Pillager บุกจริงๆ NPC จะได้ไม่ตาย แต่กลัวอย่างเดียวเนาะถ้าเราจะสู้เนี่ยเราต้อง เอาชนะพวกตัวเสกเวทมนต์ให้ได้ก่อนเนาะ ถ้าเอาชนะตัวพวกเสกเวทมนต์ได้ แล้วก็ตัว วัวยักษ์นั้นด้วยเนาะ ลืมชื่อไปแล้วว่าชื่ออะไรเนาะ เพราะว่าตัววัวยักษ์นี่ถ้ายังมาจำได้รู้สึกน่าจะทำลายบล็อกได้ด้วยเนาะ ขวิดแรงขวิดแรงอะไรต่างๆทำลายบล็อกได้ มี entity สามารถทำลายบล็อกได้ ดังนั้นนี่ต้องระวังเยอะๆเลย เดี๋ยวเราจะต้องสร้างฟาร์มเนาะฟาร์มข้าวให้ NPC ตรงนี้แล้วก็ ทำหลายๆอย่างเนาะเพื่อ เราจะไม่ต้องวิ่งกลับบ้านบ่อยๆเนาะ บ้านนี่คือปล่อยแห้งไปเลยตรงบ้านเรา พอเราจะมาบุญอยู่ตรงนี้ละ ทำฟาร์มสร้างฟาร์มนรกนู่นนี่นั่นต่างๆอย่างมาก็จะสร้างพวกฟาร์ม NPC สร้าง ฟาร์ม NPC เสร็จปุ๊บก็สร้างฟาร์ม iron golem เงี้ย เราต้องหาวิธีว่า จะทำไงให้พอ iron golem เกิดแล้วเราจะ ทำเป็นฟาร์มเหล็กต่ออะไรเงี้ยเนาะนั่นเนี่ยก็ ต้องค่อยๆดู map ต่างๆเนาะ ในส่วนของ เล่น multiplayer ก็ แผนนี้ก็ต้องพับไปก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าตอนนี้พวกคนที่เราจะเล่น multiplayer ด้วยเนี่ยก็ ติดงานเนาะติดงานกันซะส่วนใหญ่มี เวลาที่จะต้องไปทุ่มเทกับการเรียนเนาะ ก็อาจจะเว้นไปช่วงหนึ่งก่อนเนาะ ถึงเราจะมีอุปสรรคบ้างเนาะแต่เราก็ไม่ท้อถอยนะท่านผู้ชม อุปสรรคเล็กๆน้อยๆแต่เราไม่ท้อถอยเป็นพอ นั่นก็มาร่วมสู้กันไปด้วยกันนะครับท่านผู้ชม เนาะ ช่วงนี้ก็ งานต่างๆก็เกิดขึ้นเยอะเนาะท่านผู้ชมงานต่างๆเกิดขึ้นเยอะ นะมีหลายงานเลย ที่จะจัดจะเกิดขึ้นอะไรต่างๆเนาะในช่วงปีนี้ ก็มีหลายงานเนาะ ทั้งงาน Thailand Game Show หรือว่างานอะไรต่างๆเนาะ ก็พยายามติดตามข่าวสารอยู่เนาะ ถึงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เริ่มเงียบๆแล้วก็ตามเนาะเพราะว่า งานส่วนใหญ่จะไปจัดช่วงกลางๆปีท่านผู้ชม เป็นงานกลางปี ช่วงเก็บเงินใหม่ๆเนาะเก็บเงินได้เยอะๆใหม่ๆ ก็ไปถลุงกัน วันนี้ก็จะเล่นเอาแต่พอดีเนาะท่านผู้ชมไม่เล่นเยอะมาก เนาะวันนี้เราก็จะมาอยู่ร่วมกันนี่แหละพูดคุย เล่นเกมหรือ นั่งดูยามะถางพื้นที่พื้นทางเนาะเพราะว่า ทำไมเราต้องนั่งดูยามะถางพื้นทางเพราะจะได้รู้ว่ายามะไม่ได้โกงท่านผู้ชม ค่อยๆทำค่อยๆจับไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะ จะได้รู้เลยว่าโอ้ยามะไม่ได้โกงนะ ยามะตั้งใจทำด้วยตัวเองขุดเองลอกเองทุกคนจะได้รู้ว่ายามะไม่ได้แค่คุยโวเนาะ ยามะพูดจริงทำจริงเนาะ ถ้าว่างั้นวันนี้เนี่ยเราจะจบคลิปก็คือ แค่ถามตรงนี้เสร็จเนาะ แต่ถ้า ท่านผู้ชมอยากให้ยามะตัดคลิป แล้วก็ให้ยามะมาถางให้เสร็จแล้วก็ตัดคลิปอย่างเงี้ยก็บอกได้นะ ว่า ช่วยตัดคลิปดีกว่าไหมเพราะว่า บางทีนั่งดูนานๆก็ชักจะเบื่อเนาะ ไม่รู้จะฟังอะไรไม่รู้จะคุยอะไรดี ก็บอกยามะได้ท่านผู้ชมจะได้ เป็นแนวทางเนาะ เพราะบางที ยามะก็อยากได้ความคิดเห็นจาก ท่านผู้ชมร่วมกันเนาะเพราะว่าท่านผู้ชมเป็นผู้ดู ยามะเนี่ยเป็นผู้อัดผู้ทำจัดสรรเนาะ ซึ่งก็ต้อง สอบถามจากผู้ฟังเนาะ ผู้ฟังด้วยแล้วก็ผู้ที่ชมต่างๆที่ผ่านมาแวะเวียนอะไรเงี้ย ก็ต้อง ให้มีส่วนร่วมเนาะถือว่ามาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนาะ แต่ถ้าอยากให้เป็นครอบครัวกว่านี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับ นะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่า เป็นการบอกว่าเอ้ยยังมีช่องใหม่ๆที่กำลังเกิดอยู่นะมาช่วยกันอุดหนุนมาช่วยกันติดตามมาช่วยกัน สนับสนุนให้กำลังใจพูดคุยกันในช่องแชท นะในส่วนของช่องแชทคลิปวิดีโอต่างๆเพื่อ จะได้มีช่องวิดีโอใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักแคสมือใหม่ด้วยเนาะ งั้นท่านผู้ชมก็ห้ามพลาดเนาะ ห้ามพลาดเลยห้ามพลาดเลย ยิ่งช่องใหม่ๆที่กำลังเกิดเนี่ยน่าสนับสนุนท่านผู้ชม เพราะหนึ่งคือเราได้ปั้นเองกับมือ เรารู้สึกได้ภูมิใจกับตัวเองว่าเราได้ปั้นแน่นอนท่านผู้ชม ได้ร่วมมือร่วมไม้กันช่วยกันปั้นคนละนิดคนละหน่อย เนาะ ช่วงนี้ช่อง YouTube ต่างๆก็เริ่มกลับมาเห็น เล่น Minecraft กันเนาะเริ่มมา ย้อนอดีตวันๆกันเนาะหลายๆช่อง ยามะก็ดีใจเนาะเพราะว่ายามะก็เล่นอยู่ตลอดเนาะ Minecraft บางทีก็เล่นกับเพื่อนบ้างเล่นกับส่วนตัวบ้างอะไรต่างๆก็สนุกสนานอยู่ เป็นเกมที่ต่อให้อายุมากแค่ไหนก็เล่นแล้วไม่เบื่อ ถึงจะไม่มีคอนเทนต์ลงแต่ว่าเล่นเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะท่านผู้ชม เพราะว่ามีอะไรให้ทำ เนาะ ดังนั้นท่านผู้ชม มีอะไรก็มาพูดคุยกันได้เนาะ หรือว่าทำคลิปวิดีโอร่วมกัน ทำคลิปวิดีโอให้กำลังใจ ผู้จัดทำเนาะ เป็นกำลังใจให้คนละเล็กคนละน้อย ก็ เป็นบุญคุณแล้วท่านผู้ชม เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยล่ะท่านผู้ชมบอกเลย เนาะ ถึงช่วงนี้ดูเหมือนเสียงยามะจะเหมือนจะหายป่วยเนาะแต่จริงๆยังป่วยอยู่เนอะ ยังไม่หายป่วยดี ยังมีอาการป่วยอยู่บ้างเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะ แต่ก็จะพยายามทำให้แข็งแรงให้เร็วที่สุดเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีกระจิตกระใจทำคลิปทำอะไรเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาพูดอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยถ้ายังไม่หายป่วยเนี่ยโอ้โหทรมานมาก มา ต่อแขนต่อขาวัวกันดีกว่า นี่ เรียบร้อย โอเคครับสำหรับวันนี้เนาะยามะก็ มา เพียงแค่ปรับปรุงพื้นที่เพิ่มเติมเนาะในส่วนของฟาร์มข้าวเนี่ยเดี๋ยวยามะจะมาทำให้อีกที นะว่าจะทำแบบไหนต่อเนาะแต่ยังไงก็สำหรับวันนี้เนี่ย ใน นอน ตัวละครเนาะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันท่านผู้ชมทุกคน ถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปวิดีโอตามที่ท่านผู้ชมอยากจะดูเนาะ ยังไงก็ สายันสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ สำหรับทุกท่านที่จะนอนหรือกำลังจะนอนหรือหิวข้าวหรือทำอะไรอยู่ก็ นะสายันสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมแล้วก็รักทุกคนนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย เย้